สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาครับงวดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับพี่น้องเนาะครับ มาตามต่อแนวทางลาวพัฒนาครับสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นของอ่าแนวทางลาวพัฒนาสามสำนักเช่นเคยครับพี่น้องครับ สามสำนัก ครับก็มี ปู่ขุนครับพี่น้อง ปู่ขุน พี่พรแล้วก็เซียนกระทุ่มแบนครับ งวดวังหัน ปู่ขุนกับเซียนกระทุ่มแบนกับ เขาวิ่งสามครับพี่น้อง จับคู่ว่าเขาครับพี่น้องครับผม ส่วนพี่พรกับ ลักลอยเพิ่นกับมาอยู่ครับผมเก้าครับผมหรือว่าลักหน่วยล่าง แล้วก็ เลข วิ่งเพิ่นกับเขา เก้าครับพี่น้องแล้วก็มีเลขจับคู่สองสามครับผม ครับเลขพี่พรจะเผยจะผ่าเด้อครับพี่น้อง ครับสมกับพี่น้องหลายท่านเพิ่นก็รอคอยเลขหลักหน่วย ล่างหรือว่าเลขหลักร้อยบนครับ เพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะ เอา ในงวดวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมไปพิจารณานำกันครับผมเลขของทั้งสามสำนักนี้ครับว่าหัน โดดเด่นมากก็คือมีสามครับพี่น้องครับผมแต่ละสำนัก ครับงวดนี้จะชนตัวใดเด้อครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนาครับ นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนครับแล้วก็ ขอบพระคุณพี่พรและก็เซียนกระทุ่มแบนเดอร์ครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผมว่า งวดนี้สามสำนัก ให้แนวทาง เป็นตัวใดครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิงสถิติข้อมูลของเก่างวดที่ผ่านมากันเด้อครับพี่น้องครับเป็น ข้อมูลเปรียบเทียบ ตามต่อในงวดวันที่ยี่สิบสี่ครับผมครับ ปู่ขุนเข่า เลขวิ่งลูดนะครับผมสามครับ ส่วนพี่พร ตัววินเพิ่นก็ มีทั้งบนทั้งล่างนะครับผมแต่ว่าจะเป็นเลขหลายตัวจักหน่อยครับ โดดเด่นก็มีสามอยู่ครับผมแล้วก็ เลขวิ่งบนล่างเก้าเข่าครับผมแล้วก็ หลักร้อยแปดเก้าศูนย์เข้าที่เก้าครับ จับคู่ครับผมสองสามครับ สองสามเข่าเด้อครับพี่น้อง เซียนกระทุ่มแบนครับผม วิ่งเข่าสามครับผม เอาเนี่ยแหละครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาไปเบิ่งงวดวันที่ยี่สิบสี่กันเลยครับผมสามสำนักนี้จะ มีทิศทาง ไปทางไหนครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมาพิจารณาเบิ่งกันเลยครับผมสามสำนัก เริ่มจากปู่ขุนกันเด้อครับพี่น้องปู่ขุนให้ วิ่งลูด เจ็ดกับหกครับผม เจ็ดกับหก ตัววิ่งปูศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด เก้าครับ สองตัว เจ็ด หก สาม หก หก สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เน้นเจ็ด หก เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ดครับ เลขสามตัวปูห้า เจ็ด หก ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ดครับ เลขพี่พรครับผมบนล่าง วินบนล่างเก้า หนึ่ง สาม สอง หก แปด เลขพี่พรบ่มีเจ็ดเด้อครับผมมีแต่หก วิ่งบนล่างหนึ่งกับสองครับหนึ่งกับสองเน้นล่าง สองตัวบนล่างหก หนึ่ง หก สอง หก สาม ครับชนหก สามกันแล้วครับผม เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ครับ แปด สาม แปด หก ห้า หก ห้า แปด กันสอง เจ็ดครับผม กันสอง เจ็ด พี่พรมีเน้นหก หนึ่ง หก สอง แปด สาม แปด หก หก สามไปส้นกับปู่ขุนสาม หกเลยครับผม ครับเลขรางพี่พร ลักลอยพี่พรหนึ่ง สอง สามครับผมเน้นหนึ่งกับสองครับ ก็คือหลักหน่วยรางครับพี่น้องเนาะ หนึ่งกับสอง สามตัวบนพี่พรหนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด หก หนึ่ง ห้า หก สอง แปด สาม สอง แปด หก เซียนกระทุ่มแบนวิ่งบนล่างเจ็ดกับห้าครับผม จับคู่สามตัวห้า ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า เจ็ด สอง ครับ สองตัว บนล่างเจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด และเบิ้ลห้า ห้าครับ เลขสามสำนักนี่ครับพี่น้องเนาะครับ ถ้ามองการชนกันปู่ขุนกับเซียนกระทุ่มแบนชนเจ็ดครับ แต่ว่าพี่พรว่ามีเจ็ดมีหก ครับไปชนหกกับปู่ขุนครับ แต่ว่าพี่พรกันสองเจ็ดเซียนกระทุ่มแบน จับเจ็ดสอง ครับ แสดงว่ามองไปแล้วเลข ถ้าบ่ติดหกก็ติดเจ็ดแล้วครับผม ถ้าสองสำนักนี่เป็น โดดเด่นก็สิเป็น หกครับพี่น้องเนาะปู่ขุนกับพี่พร ครับ แต่ว่าเซียนกระทุ่มแบนเพิ่นมีเจ็ดกับห้า เอาลองเบิ่งอีกหลายสำนักเปรียบเทียบเด้อครับพี่น้อง เปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวชน อันนี้ถ่ายมุมสูงเห็นตัวกันครับผมสามสำนัก หวยวังหันเพิ่นส้นสามนะครับพี่น้อง แต่ว่าพี่พรเพิ่นบ่ได้วิ่งสามแต่ว่าในวินเพิ่นน่ะมีสามครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผมเลขสามสำนักปู่ขุนพี่พรเซียนกระทุ่มแบนครับ งวดนี้ ปู่ขุนให้วิ่งเจ็ดกับหกครับ พี่พร กับมี เด่นอยู่ครับพี่น้องเนาะหกกับมีเด่นอยู่ครับ แล้วก็ เซียนกระทุ่มแบนกับ เจ็ดกับห้าครับ เอาจังใดกลับมา พิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆสำนักเด้อครับผมที่นำเชียร์พารวยได้ นำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ไปตั้งแต่มื้อเช้านี้ครับผม ครับพี่น้องเบิ่งบ่ทัน อ่าก็ไล่เบิ่งเด้อครับผมที่ลงไปแล้วมีปู่ลพบุรี พ่อบางพี่พอเจริญศิลป์ครับผมพี่น้องเนาะลงไปแล้วครับ คลิปนี้ก็จะเป็นของปู่ขุนพี่พร แล้วก็เซียนกระทุ่มแบนครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลักร้อยพี่พรนี่ครับผมหนึ่งสองสาม ต้องมีให้เห็นครับพี่น้อง หนึ่งตัวนี้ต้องมีให้เห็นขึ้นมาครับผมหนึ่งสองสามเนี่ยต้องติดหลักร้อยเพิ่น ว่ากันตามสูตรได้ครับผม หนึ่งสองสามต้องมีให้เห็น ก็คือหลัก หน่วยรางเนี่ยแหละครับพี่น้อง หนึ่งสองสาม เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม ครับพี่น้องครับผมสามสำนักก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องครับถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันลาวพัฒนาครับสองทุ่มครึ่งครับงวดวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องพี่สาวเกาหลีผู้ใหญ่ลึกลับ กำลังเดินดีครับพี่น้องเนาะครับก็ติดไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ